ใจที่มันรักเธอ แค่อยากได้รักกลับมาสักครั้งฉันให้เธอแล้วทุกอย่าง หมดทั้งตัว
ฟ้าเป็นห่วงดาวเขานะคะ ตั้งแต่ที่ดาวโดนเจไล่ออกจากบ้าน ฟ้าก็พยายามหาทางติดต่อดาวนะคะ แต่ฟ้าก็ติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันอยู่บ้านนี้เนี่ย ฉันสบายดี ไม่ต้องไปรบรากับพวกลอบกัดด้วย เออนี่ รู้หรือเปล่าว่าชัดเนี่ยเขายกห้องนอนให้ฉันด้วยนะ ปลอดภัยก็อยู่บ้านนู้นต้องเยอะแน่ อ่ะเอากุ้งอีกไหมคะ นี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ว่าแต่แกเถอะ พวกนั้นทำอะไรแกหรือเปล่า
ไม่อะ สงสัยว่าเขาจะทำเฉพาะกับคนที่เขาเกลียด จริงๆละมั้ง
อืม โชคดีจังเลยนะที่เขาไม่เกลียดแกอ่ะ เขาคงเห็นว่า นิสัยใจคอเข้ากันได้ ก็เลยน่าจะเป็นพวกเดียวกัน
คุณชาติคะ คุณชาติรู้หรือยังเลยคะ ว่าดาวเขาไปทำอะไรมา เขาถึงได้โดนไล่ออกจากบ้าน
อืม ยังเลยครับ แล้วสรุปนี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ก็ดาวนะสิคะ โดนจับได้ว่า
ฟ้า เรื่องไม่ดีแบบนี้เนี่ยสงบปากสงบคำไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้เล่าเนี่ย ก็คงเล่าได้ว่าใครเป็นคนวางแผนทำร้ายฉัน แฉกันไปแฉกันมาแบบเนี้ย มันจะเป็นการสาวไส้ให้กากินอายเขาเปล่าๆอย่าไปฟังเลยนะคะชัด เรื่องของคนชั่วๆเนี่ย ไม่น่าฟังเท่าไหร่หรอกค่ะ
เล่ามาเถอะครับ ผมเป็นคนชอบฟัง อุ้ย
ไอ้นาย คนเขาไม่อยากเล่าอ่ะ ก็หัดมีมารยาทบ้างดิวะ
อืม
เอ้ย มีอะไรหรือเปล่าครับ
สงสัยมดจะกัดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ หมดกัน ทานสิคะ อร่อยไหมคะชัด
อืม อร่อยครับ
อร่อยเลยครับ
ทานสิจ๊ะ
โอเค โอ้ยกินเยอะๆสิพ่อ นี่ส้มคุณพุทธเชียวนะ ถ้าพ่อกินไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวคุณพุทธหักเงินเดือนหนู เจ้านายหนูอะใจร้ายมากเลยนะ น่ารักที่สุดเลย อ่ะเม็ดออกมานะ อืม มีไหมมีไหม
โอ้โห นี่ห้องทำไมมันหรูหราไฮโซขนาดนี้วะเนี่ยฮะ โอ้โห นี่ หนังผู้แกโชคดีได้ผัวรวยทำไมไม่เอาเงินมาแบ่งกูมั่งวะจะได้ไปต่อทุน
แม่นั่นเจ้านายผู้ไม่ใช่ผัว
อืมอีนี่ไม่ต้องมาทำเป็นเหนียมเลยเจ้านายกับลูกจ้างที่ไหนล่ะเขาเป็นห่วงเป็นใยกันมากมายขนาดนี้ นี่คุณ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  ฉันจะบอกอะไรให้ถ้าจะเอาอีผู้มันเป็นเมียเนี่ยนะมันก็ต้องตกแต่งกันให้มันสมฐานะกันหน่อยนะ แต่ว่าถ้าจะเอามันเล่นๆเอาเฉยๆเนี่ย มันก็ต้องมีค่าสึกหรอกันหน่อย ฉันเนี่ยฉันฉันฉันเลี้ยงมันมากับมือเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองน้ำตั้งเท่าไหร่
แม่
<laughs> แต่ตอนนี้มีฉันสักห้าพันไหมมีมีมีสดติดตัวบ้างไหมหรือว่ามีแต่ รูดรูด โอ้ เยอะเลย <laughs> เยอะกว่าห้าพันก็ได้นะ <laughs> ชอบ <laughs> ไม่เกรงใจ <laughs> มาเลย ให้จริงๆนะ <laughs> โอ้ย มันน่ารักจริงๆเลยลูกเขยคนนี้ <laughs> นี่นางคู่ฉันจะบอกอะไรให้ถ้าฉันสาวกว่านี้นะไม่หลุดมาถึงมือแกหรอก ไปนะ ไปนะ <laughs> ไปนะพ่อลูกเขย <laughs> หวานเลยวันนี้
ให้เงินเขาไปทำไม
ก็ค่ามัดจำไง
มาจำอะไรของนาย
มัดจำตัวเธอไง ถือว่าเขายกเธอให้ฉันนะ
บ้าเหรอตกลงกันเองก็แต่งกันเองสิ พ่อ ยกแม่ให้คุณพุทธนะ เขาอยากได้อ่ะ กินแต่เล็ก อืม เนาะยกให้เขาไปเถอะเนาะ
นี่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  อินนางแพรวเนี่ยนะมันต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่ๆเลย แล้วอย่างนี้นะเกิดอีนางแพรวมันเกี่ยวข้องนะมันต้องเกี่ยวข้องกับทั้งบ้านนี้แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปซุ่มดูกันเลยนะ
ครับ
เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้า
เอ้า
นี่ ที่จะไปกดออดไปเขารู้ตัวทำไมล่ะ
เอาก็ผมกดออดให้คนในบ้านมาเปิดประตูให้ไงครับก็ไหนพี่บอกจะไปซุ่มดูข้างใน
โอ้ยพวกคุณพวกคุณหนุนหนังซุ่มดูนี่หมายถึงว่าจะไม่ให้เขารู้ตัวแล้วนี่แกไปกดออดก็รู้ตัวหมดสิ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย เอ๊ะ หืม หืม เอ๊ะ ขนาดเรากดออดขนาดเนี้ย ยังไม่มีการเคลื่อนไหวในบ้านเลย แปลว่า จะต้องไม่มีคนอยู่แน่ๆเลยอย่างนั้นเดี๋ยวเราปีนบ้านเขาเลยดีกว่าอ่ะแกตัวใหญ่แกลงมาให้ฉันบินเป็นฐานให้ฉัน
ฮะ
ทำไม
โห พี่เลมอนตัวใหญ่กว่าผมตั้งเยอะนะครับ
เนี่ยแกดูยังไงฉันเป็นผู้หญิงรูปร่างบอบบางอ่อนแอขนาดนี้จะมาตัวใหญ่ได้ยังไงล่ะพูดจาหยาบคายขนาดนี้ตบปากหนึ่งที ตบนั่น แล้วก็มาเป็นฐานได้แล้วมานี่อุ้ยเอออยู่นี่อยู่นี่นี่ก่อนนะ
โอ้ย
อุ้ย แต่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 โอ้โห
โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยพี่เลมอนมาเดี๋ยวผมขึ้นไปเอง
อะไร คือคือขึ้นยังไงฮะ
ขึ้นเลยครับ
คือจะขึ้นยังไง
เป็นฐานครับ
ฮะเป็นฐานอะไร
เป็นฐานเป็นฐานให้ผมหน่อย
เป็นฐานอะไรเราเอ้ยโอ้ย
เออ
เฮ้ย เด็ก จะทำอะไรอะ
เปล่าครับอ่ะขอขอโทษครับพี่
ใจเต้นตึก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 เลย นี่
ครับ
ไม่ได้คิดอย่างที่ฉันคิดใช่ไหม
คิดอะไรครับ
ถามขนาดนี้
เดี๋ยวดาวกับฟ้าอยู่คุยกันต่อได้เลยนะเดี๋ยวผมไปเก็บจานก่อน ไอ้นาย
ขอบคุณค่ะ
แกช่วยไปล้างจานด้วย
เฮ้ย เออเดี๋ยวผมมาคุยต่อนะครับ
ค่ะ
อะไรวะล้างคนเดียวไม่เป็นไง
แกกำลังคิดจะทำอะไรดาว
ก็ทำในสิ่งที่แกอยากทำแต่ทำไม่ได้ไงล่ะ
อะไร แกบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่บอก ปล่อยให้ลุ้น
แกนี่มันเลวจริงๆ
ฉันเลว กับคนที่เลวกับฉันก่อนเท่านั้นแหละ
ใครที่มันเลวกว่าใครก่อนกันแน่ แกทำให้ฉันเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิต แกทำลายชีวิตฉัน
ของแกก็แค่ภายนอก แต่การที่แกเอายาปลุกเซ็กมาให้ฉันกิน จนฉันเกือบจะพลาดท่าจิเปรมเนี่ย มันทำให้ฉัน เป็นแผลในใจไม่มีทางรักษาได้แกเคยคิดบ้างไหม
คิดสิ คิดว่าแกจะชอบไงล่ะ เห็นชอบอ่อยผู้ชายนักนี่
ใช่ ฉันชอบอ่อยผู้ชาย แล้วตอนนี้เนี่ย ฉันก็อยู่ใกล้ชิด กับผู้ชายที่แกชอบมากๆซะด้วย ฉันคงจะอดใจไม่ไหว
อีดาว
อืมมาผมเก็บให้
ดาว ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าไปกวนคุณชัดมากนักล่ะ
จ้ะ ฟ้าไม่ต้องห่วงหรอก ดาวไม่กวนคุณชัดแน่นอน แต่ดาวจะปฏิบัติคุณชัดอย่างดีเลย เดี๋ยวดาวช่วยนะคะ
<laughs> ครับ
อุ้ย มานี่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวดาวเช็ดให้
บ้านชายโสดอย่างเงี้ยถ้ามีแม่บ้านสักคนก็คงจะดีนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ลูกน่ารักดีนะ คุณแม่แพรวแพร เธอกับฉัน มีเรื่องจะต้องคุยกัน